ครับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับกับผมนายแพทย์ธนานัทนะครับก็ในส่วนของกฎหมายมหาชนครับเราก็มาปูพื้นฐานกันต่อนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับความหมายนะครับก็มาเป็น part ที่2แล้วล่ะก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับทีนี้เนี่ยใน part แรกเนี่ยผมลืมอธิบายตรงนี้ไว้นิดนึงในส่วนของตัวอย่างของกฎหมายมหาชนในส่วนที่เป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ตอนที่เราอธิบายในส่วนของอำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารเนี่ยนอกจากเราจะบอกว่าใครเป็นผู้ใช้อำนาจแล้วนะครับประกอบด้วยใครบ้างมีอำนาจหน้าที่อะไรเนี่ยนะครับเนาะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องอธิบายไปด้วยก็คือว่า นอกจากว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยจะพูดถึงการแบ่งอำนาจตรงนี้แล้วเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญยังพูดถึงในเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจและการตรวจสอบด้วยนะครับซึ่ง อำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารเนี่ยจะมีการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันคืออะไรฮะนิติบัญญัติก็คือรัฐสภาเองเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารได้อย่างเช่นอะไรฮะอย่างเช่นในการทำตั้งกระทู้สอบถามเนี่ยนะฮะการทำงานของรัฐบาลอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับหรือตั้งคณะกรรมการ คณะกรรมาธิการตรวจสอบได้นะครับเนาะอันนี้คือ3อย่างที่ในฝ่ายนิติบัญญัติถ่วงดุลฝ่ายบริหารถามว่าฝ่ายบริหารเองสามารถถ่วงดุลฝ่ายนิติบัญญัติได้ไหมบอกได้ฮะเพราะฝ่ายบริหารในก็คือในส่วนของคณะรัฐมนตรีนะฮะสามารถที่จะทำการยุบสภาได้นะครับพอมีการยุบสภาเนี่ยก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่แล้วฮะเนาะตรงนี้ก็จะเป็นการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันนะครับซึ่งผมลืมอธิบายไปนะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของความหมายกันต่อใน part ที่2เนี่ยนะครับก็ จะเป็นอันนึงที่ข้อสอบออกข้อสอบเหมือนกันแต่นานๆออกทีก็คือเขาจะถามถึงความแตกต่างของกฎหมายมหาชนแล้วก็กฎหมายเอกชนนะครับถ้าใครจำกันได้นะครับว่ากฎหมายมหาชนคืออะไรกฎหมายเอกชนคืออะไรเนี่ยเราก็จะพอบอกได้ผมทบทวนนิดนึงครับกฎหมายมหาชนบอกถึงเรื่องความสัมพันธ์นะฮะระหว่างมหาชนนะกับเอกชนในขณะที่กฎหมายเอกชนเป็นการบอกความสัมพันธ์ระหว่างกฎหมายเอกชนระหว่างเอกชนกับเอกชนด้วยกันนะครับโดยที่มหาชนเนี่ยนะครับในส่วนของกฎหมายมหาชนเนี่ย สถานะและอำนาจจะมีการพูดไว้นะครับในขณะที่ กฎหมายเอกชนเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงสถานะและอำนาจเพราะไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีการให้สถานะและอำนาจเพราะอำนาจมันเท่าเทียมกันในขณะที่ตรงนี้ต้องให้สถานะและอำนาจเพราะ รัฐหรือผู้ปกครองเนี่ยจะมีสถานะและอำนาจเนี่ยสูงกว่าหรือว่าเหนือกว่าเอกชนหรือราษฎรประชาชนนะครับเพราะสามารถที่จะทำการอะไรฮะ บังคับบัญชาได้เพื่อที่จะทำประโยชน์สาธารณะหรือให้บริการสาธารณะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างเนี่ยฮะจะแบ่งเป็นทั้งหมด6อย่างก็จริงแต่จะแบ่งเป็นหลักๆ3อย่างคือความแตกต่างในเรื่องของความสัมพันธ์ในเชิงกฎหมายที่เขาเรียกว่าเป็นนิติสัมพันธ์ ความแตกต่างในเรื่องของแนวคิดนะครับและอันที่3คือความแตกต่างของเขตอำนาจศาลนะครับในส่วนของความสัมพันธ์ทางกฎหมายหรือเชิงกฎหมายที่เขาเรียกว่านิติสัมพันธ์เนี่ยนะครับกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่ใน2อันก็คือ1องค์กรหรือบุคคลที่ไปมีนิติสัมพันธ์หรือมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ และรูปแบบนะครับของความสัมพันธ์เนาะในขณะที่แนวคิดก็จะพูดถึงเรื่องเนื้อหาจุดมุ่งหมายนิติวิธีนิติปรัชญานะครับอ่ะแต่ละอันหมายความว่ายังไงลองมาดูกันดีกว่านะครับเนาะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของในด้านความสัมพันธ์เชิงกฎหมายหรือนิติปรัชญาไอ้นิติสัมพันธ์เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะ ในส่วนของนิติสัมพันธ์เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องขององค์กรที่เข้าไปมีนิติสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับถ้ามหาชนเนี่ยจะเป็นนิติสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์เชิงกฎหมายระหว่างมหาชนและเอกชน คือเป็นพูดถึงเรื่องของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองและเจ้าหน้าที่ของรัฐกับราษฎรนะฮะในขณะที่เอกชนกับเอกชนเนี่ยนะฮะของเอกชนเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนด้วยกันก็คือระหว่างราษฎรด้วยกันหรือเอกชนด้วยกันเนี่ยแหละครับเนาะอันนี้คือความแตกต่างในขณะที่รูปแบบความสัมพันธ์เนี่ยนะฮะถ้าเป็นตามกฎหมายมหาชนจะเป็นในลักษณะที่ไม่เสมอภาคบังคับเอาได้แม้เอกชนไม่สมัครใจตัวอย่างก็ที่ผมพูดไปแล้วอย่างเช่นการเวนคืนนะครับหรือว่าในเรื่องของภาษีซึ่งจะออกมาในเรื่องของคำสั่งนะครับข้อห้ามและการกระทำฝ่ายเดียวเนาะ คำสั่งข้อห้ามและการกระทำฝ่ายเดียวในขณะที่เอกชนรูปแบบจะเป็นในเรื่องของการเสมอภาคฮะ จะมาบังคับข่มขู่โดยไม่สมัครใจไม่ได้นะครับเพราะ ก็จะออกมาในรูปของสัญญาแล้วครับสัญญาซื้อขายก็ อย่างที่ผมยกตัวอย่างฮะเจ้าของโชว์รูมรถจะมาบอกว่าบังคับให้ซื้อรุ่นท็อปเท่านั้นไม่ได้ เพราะ กฎหมายเอกชนเน้นความเสมอภาคและความศักดิ์สิทธิ์ในการแสดงเจตนาเมื่อผู้ซื้อเขาอยากซื้อรุ่นธรรมดาคุณจะไปบังคับเขาซื้อรุ่นท็อปได้ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบความสัมพันธ์ของเอกชนจะเป็นในระดับของเสมอภาค ข่มขู่บังคับไม่ได้เพราะเน้นความศักดิ์สิทธิ์ในการแสดงเจตนาในขณะที่พี่มหาชนเนี่ยฮะไม่เสมอภาคฮะบังคับเอาเลยไม่สมัครใจก็ต้องเอาให้ได้นะครับก็จะออกมาในรูปแบบของคำสั่งข้อห้ามการกระทำฝ่ายเดียวนะครับเนาะทีนี้ในด้านของแนวคิดเนี่ยนะครับในด้านของแนวคิดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2อย่างไอ้3อย่างหลักๆนะฮะเนื้อหาจุดมุ่งหมายนิติวิธีและนิติปรัชญามาดูทีละอันครับ ใช้เสียงเยอะนิดนึงเนาะต้อง <laughs> ในส่วนของเนื้อหาหรือจุดมุ่งหมายเนี่ยมหาชนเนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายหรือเนื้อหาเพื่อประโยชน์สาธารณะ ประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ของสังคมนะฮะเช่นการสร้างถนนหนทางสร้างโรงพยาบาลนะฮะ สร้างอะไรล่ะ สร้างเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เขาละฮะแต่ในขณะที่เอกชนเนี่ยจุดมุ่งหมายก็เพื่อประโยชน์ส่วนตนแล้วครับเช่นสร้างผลกำไรในสัญญาซื้อขายเงี้ยฮะ ทำยังไงให้ตัวเองได้กำไรเยอะที่สุดนะฮะแต่มันก็มีข้อยกเว้นบ้างครับที่เอกชนจะทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเช่นในกรณีของมูลนิธิสมาคมเพื่อการกุศลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ทีนี้ในด้านของนิติวิธีเนี่ยผมพูดง่ายๆก็จะเป็นในด้านของกระบวนการคิดเนี่ยนะครับ กระบวนการคิดเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของกฎหมายมหาชนจะเน้นเรื่องสมดุลระหว่างประโยชน์สาธารณะ กับสิทธิเสรีภาพของราษฎรหมายความว่าไงฮะคุณอยากจะสร้างประโยชน์สาธารณะคุณอยากจะสร้างถนนสร้างรถไฟฟ้าสร้างอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องเอาให้สมดุลนะ กับ อะไรฮะสิทธิเสรีภาพของประชาชนเช่นคุณจะสร้าง รถไฟ สร้างถนนก็จริงอ่ะแต่คุณไปเล่นผ่ากลางเมืองเขาเลยเงี้ยโดยที่ไม่มีเหตุผลอันควรเงี้ยหรือคุณอยากจะ อะไรฮะแนวคิด เพื่อประโยชน์สาธารณะ แต่ว่าคุณเก็บภาษีโหดมากเงี้ยฮะมันก็ต้องรักษาสมดุลไงระหว่างจะเอาเงินมาสร้างประโยชน์สาธารณะกับที่เราจะต้องไปเรียกเก็บจากประชาชนหรือเราต้องไปละเมิดสิทธิ์ ของสิทธิเสรีภาพของประชาชนเขาอันนี้ก็คือที่มหาชนเนี่ยในด้านนิติวิธีเขาสนใจนะแต่ในขณะที่เอกชนฮะก็เป็นในเรื่องของ เอาเป็นว่ารักษาประโยชน์ของเอกชนด้วยกันต้องเสมอภาคและเท่าเทียมฮะใครจะมาได้เปรียบกว่ากันไม่ได้อันนี้คือกระบวนการคิดของกฎหมายเอกชนนะฮะซึ่งจะคล้ายๆกับนิติปรัชญาที่เป็นแนวความคิดแหละฮะ มหาชนก็เหมือนเดิมฮะสมดุลระหว่างประโยชน์สาธารณะที่รัฐจะต้องจัดทำให้ประชาชนกับสิทธิเสรีภาพซึ่งจริงๆรัฐก็ต้องคุ้มครองฮะแต่ว่าส่วนหนึ่งรัฐก็จะต้องไปเรียกเก็บเรียกอะไรจากประชาชนนะฮะเพราะนั้นมันต้องทำให้สมดุลกันนะในขณะที่เอกชนเนี่ยจะแนวความคิดจะเน้นความเสมอภาคเท่าเทียมความศักดิ์สิทธิ์ในการแสดงเจตนาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมาบังคับเอาไม่ได้ นะครับจะสังเกตเห็นว่าทั้ง3 4 5เนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยมหาชนก็จะเพื่อประโยชน์สาธารณะละครับแต่คุณจะสร้างประโยชน์สาธารณะเท่าใดก็แล้วแต่คุณอย่าให้มันเกินขอบเขตจนละเมิดสิทธิเสรีภาพของราษฎร นะครับเนาะเพราะ สิทธิเสรีภาพของราษฎรก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐก็ต้องคุ้มครองไม่ใช่ว่าคุณจะเน้นประโยชน์สาธารณะอย่างเดียวแล้วคุณก็ประชาชนเดือดร้อนแหลกเลยเงี้ย ในขณะที่เอกชนจะเน้นประโยชน์ส่วนตนแล้วครับเอายังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุดแต่ คุณต้องเสมอภาคและเท่าเทียมนะ คุณอย่าไปเอาเปรียบคนอื่นเขาไม่ได้นะเพราะว่าอะไรฮะ คนเราเนี่ยมันเสมอภาคเท่าเทียม ก็จะบังคับอีกฝ่ายไม่ได้เพราะว่าเน้นความศักดิ์สิทธิ์ในการแสดงเจตนานะครับนะ ในขณะที่อันสุดท้ายก็คือถ้าเป็นเขตอำนาจศาลมหาชนเนี่ยจะใช้ศาลพิเศษก็จะมีศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองนะครับในขณะที่เอกชนก็จะเป็นศาลยุติธรรมก็ศาลแพ่งศาลอาญาศาลแขวงอะไรก็ว่าไปนะครับเนาะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เคยออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะก็คือในเรื่องของนิติบุคคลทางกฎหมายมหาชนเขาละครับทีนี้สำหรับเราที่เรียนกฎหมายใหม่ๆเนี่ยเราได้ยินคำว่านิติบุคคล ถ้าเราแปลจากหลังมาหน้าบุคคลตามกฎหมายหมายความว่าไงวะนะฮะถ้าให้แปลง่ายๆก็คือบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้น คือนิติบุคคลคือไม่ได้มีตัวตนจริงนะฮะอย่างเราท่านๆเนี่ยก็เป็นบุคคลธรรมดาแล้วฮะมีตัวตนขึ้นจริงเนี่ยมีตัวตนนะฮะเพราะถ้าใครเรียนกฎหมายเอกชนแล้วจะบอกว่าสภาพบุคคลย่อมเริ่มต้นเมื่อ อะไรฮะ เกิดรอดเป็นทารกเมื่อคลอดและเกิดรอดเป็นทารกถูกไหมและสิ้นสุดลงเมื่อตุยเย่นะครับเนาะแต่ในขณะที่กฎหมาย ในส่วนของนิติบุคคลนะถ้าบุคคลธรรมดาเป็นอย่างที่บอกแล้วนิติบุคคลนะนิติบุคคลบอกไม่อะมันไม่ได้มีการเกิดจริงอะมันเป็นบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นอ้าวแล้วสมมุติขึ้นมาทำไมอะทำไมต้องสมมุติขึ้นมาอ๋อก็เพื่อให้มีสิทธิหน้าที่นะครับและความสามารถมันจะมี3อย่างนะ1มีสิทธิ2มีหน้าที่3มีความสามารถในการทำกิจการต่างๆแล้วครับ นะฮะได้ตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายทีนี้เนี่ยมันก็จะมี2อย่างดิ นิติบุคคลทางกฎหมายมหาชนกับนิติบุคคลทางกฎหมายเอกชนนะฮะ ซึ่งทั้งสองอันก็เป็นบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นเหมือนกันนะฮะเพื่อให้มีอำนาจหน้าที่ความสามารถเหมือนกันนะครับ แต่นิติบุคคลทางกฎหมายมหาชนเน้นว่ามีหน้าที่เพื่อจัดทำบริการสาธารณะ หรือสาธารณประโยชน์ นะครับในขณะที่ นิติบุคคลทางกฎหมายเอกชนเนี่ยนะฮะ มีหน้าที่เนี่ยนะฮะ เพื่อประโยชน์ส่วนตนเป็นหลักเลยเช่นใครฮะฉันอยากจะทำบริษัทเนี่ยเพื่อผลกำไรฉันอยากจะทำห้างเนี่ยฮะห้างหุ้นส่วนอะไรเงี้ยผลกำไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเนาะ ทีนี้ที่ข้อสอบก็จะต้องถามแน่นอนก็คือข้อแตกต่างฮะระหว่างในส่วนของอันนี้ผมเขียนผิดนะจริงๆมันไม่ใช่4นะ <laughs> คือจริงมันคือ4แหละก็คือ ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3แล้วก็ข้อที่4นะครับเนาะ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะพี่กฎหมายมหาชนกับกฎหมายเอกชนอ๋อ มันต่างกัน3อย่าง1การเกิดขึ้น2วัตถุประสงค์และ3อำนาจหน้าที่ การเกิดขึ้นของกฎหมายมหาชนเนี่ย กฎหมายจัดตั้งขึ้นโดยกฎหมายหมายความว่าอะไรฮะกฎหมายระบุเลยบัญญัติเลยนะฮะว่าคุณต้องมีกระทรวงทบวงกรมนะฮะคุณต้องมีอะไรฮะจังหวัด อำเภอ นะครับนาฬิกาปลุก <laughs> นะครับคุณต้องมีเทศบาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กฎหมายกำหนดมาเลยไม่ต้องมีใครไปขอขึ้นทะเบียนเนี่ยมีไหม ผู้ว่าจังหวัดไปขอขึ้นทะเบียนจังหวัดเป็นนิติบุคคลไม่มีมันขึ้นมาโดยอัตโนมัติเพราะกฎหมายเขาบัญญัติขึ้นนะครับในขณะที่เอกชนเนี่ยมันต้องจัดตั้งโดยการมีคนไปจดทะเบียนแล้วฮะ เช่นเราอยากจะเปิดบริษัทเนี้ยบริษัทอะไรฮะบริษัทรออะไรวะ <laughs> รออะไรวะจำกัดเงี้ยนะ อยู่ๆมันจะขึ้นมาเองได้ไหมเนี่ยบริษัทรออะไรวะเนี่ยนะฮะไม่ได้นะฮะมันก็ต้องใครที่อยากจะทำบริษัทนี้ก็ต้องไปจดทะเบียนตามเงื่อนไขของกฎหมายในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเพราะนั้นการเกิดขึ้นมันไม่เหมือนกันอันนึงเกิดขึ้นประมาณว่ากึ่งอัตโนมัตินะฮะนะเขาเรียก semi-auto <laughs> กฎหมายบัญญัติปุ๊บว่าเกิดขึ้นมาเลยนะครับในขณะที่เอกชนเนี่ยเป็นระบบ manual ต้องมีคนเดินไปที่กรมการค้าอะไรเงี้ยไปขอยื่นจดทะเบียนหน่อยครับมันถึงจะมีบริษัทรอเลวัตจำกัดเกิดขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็คือในด้านการเกิดขึ้น2ในด้านวัตถุประสงค์บอกไปแล้วมหาชนเนี่ยเขาสร้างนิติบุคคลตรงนี้มาเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อบริการสาธารณะก็เพื่ออะไรฮะตอบสนองความต้องการของประชาชนครับ โอ้บริการสาธารณะเช่นอะไรสร้างนู่นสร้างนี่ รับจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนโอนที่ดินจดนั่นจดนี่เงี้ยนะฮะในขณะที่ของเอกชนฮะทำอะไรฮะแสวงผลกำไรความก้าวหน้าเอ้ยตอนนี้เติบโตเท่าไหร่เนี่ยโอ้เติบโต 20% ครับนาย เงี้ย เพื่อประโยชน์สาธารณะล้วนๆนะอำนาจหน้าที่ก็จะเป็นไปตามที่ถ้าของมหาชนก็จะเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดแล้วฮะ เพราะว่า กฎหมายบัญญัติไว้ว่ายังไงพอหลวงประกาศแล้วเสียงจะเข้าไหมเนี่ย <laughs> เอาไม่เป็นไรนะทุกคนถ้ามีเสียงประกาศของพ่อหลวงก็ขออภัยนะอ่ะอำนาจหน้าที่ของกฎหมายมหาชนเนี่ยกฎหมายเขาบัญญัติกำหนดไว้เลยเช่นกระทรวงกลาโหมก็มีหน้าที่ปกป้องประเทศ กระทรวงการศึกษาธิการก็มีหน้าที่ให้การศึกษากระทรวงสาธารณสุขก็มีหน้าที่ทำให้สุขภาพคนไทยดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะในขณะที่มหาชน อะไรนะนิติบุคคลทางกฎหมายมหาชนก็ตามหนังสือบริคณห์สนธิหรือว่าวัตถุประสงค์แหละ แล้วจะมีบริษัทเพื่ออะไรห้างหุ้นส่วนเพื่ออะไรสมาคมมูลนิธิเพื่ออะไรก็ตามนั้นนะครับเนาะ ทีนี้ต่อมานะครับอันนี้ก็พูดไปแล้วข้อแตกต่างอันนึงคือตัวอย่างนะครับของนิติบุคคลตามกฎหมายมหาชนของเอกชนเนี่ยเราทราบแล้วมีบริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วนห้างหุ้นส่วนก็มี2อย่างแล้วฮะห้างหุ้นส่วนสามัญใครไปเรียนเรื่องห้างหุ้นส่วนก็จะเข้าใจห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับซึ่งก็ถ้าจดทะเบียนก็จะเป็นนิติบุคคลนะครับมีเรื่องของมูลนิธิสมาคมนี้เป็นต้นนะนี่ก็จะเป็นตามกฎเขาเรียกว่าทางกฎหมายมหาชนถ้าทางกฎหมายเอกชนนะถ้าทางกฎหมายมหาชนมีอะไรบ้างฮะกระทรวงทบวงกรมจังหวัดซึ่งใครจำได้ที่ผมเคยให้ท่องใช่ไหม อำเภอไม่ใช่ อำเภอไม่ใช่อำเภอไม่ใช่นิติบุคคลนะจ๊ะ อำเภอไม่ใช่นิติบุคคลนะ แล้วก็พวก องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะฮะเขาเรียกปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีอะไรบ้างฮะมีอบจอบตเทศบาลกนมพัทยา นะฮะซึ่งกระทรวงทบวงกรมอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็นการบริหารส่วนกลางซึ่งเน้นในเรื่องของการรวมอำนาจ จังหวัดอำเภอแต่อำเภอไม่ใช่นิติบุคคลนะเป็นบริหารส่วนภูมิภาคตามหลักการแบ่งอำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการบริหารส่วนท้องถิ่นตามหลักการกระจายอำนาจนะครับเนาะอันนี้คืออันหลักเลยแหละนะครับตามพรบเนาะ2537นะครับถ้าใครจำได้นะ ถ้าของรัฐวิสาหกิจต่อมาก็จะเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับก็จะมีกฎหมายบัญญัติจัดตั้งรัฐวิสาหกิจเป็นนิติบุคคลละฮะมีการไฟฟ้าการประปาการรถไฟการไปรษณีย์การบินไทย <laughs> เดี๋ยวไปขออภัยนะฮะ <laughs> แล้วก็บวกวัดวาอารามต่างๆฮะเฉพาะวัดในพระพุทธศาสนาเท่านั้นที่เป็นอะไรฮะนิติบุคคลทางมหาชน แต่ถ้าศาสนาอื่นฮะเช่นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเนี่ยฮะ ก็จะเป็นทางเอกชนนะอันนี้ต้องจำนิดนึงเผื่อออกนะครับเอกชนแล้วก็พวกองค์การมหาชนต่างๆเช่นสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนโรงพยาบาลบ้านแพ้วอะไรเงี้ยนะฮะถ้าใครอยู่ทางด้านสาธารณสุขก็จะเป็นอะไรนะฮะสรพเนาะองค์การสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ มาก็ปูพื้นฐานกันไป2 part นะเดี๋ยวตอนลุยข้อสอบเนี่ยบางคนคิดโอ้โหพี่ปูพื้นฐานยังยากขนาดนี้ไม่ต้องห่วง ถ้าเราพื้นฐานแน่นอย่างเงี้ยพอเราไปตอบข้อสอบนะเราก็ก๊อปอันนั้นมาตอบเลยนะครับซึ่ง part 3 part 4ผมก็จะเอาข้อสอบที่เคยออกนะครับเอามาดูซิว่าตอบกันได้ไหมนะครับซึ่งก็น่าจะตอบกันได้ทุกคนถ้า part 1 part 2เราแม่นนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ YouTube Facebook นะฮะโกงข้อสอบนิติรามนะครับก็จะได้มีคอนเทนต์นะฮะดีๆมาให้พวกเราเอาไว้ช่วงใกล้สอบมาทบทวนกันนะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือติชมหรือสงสัยตรงไหนเอ้ยพี่ตรงนี้ไม่เห็นเคลียร์เลยถามได้นะครับเนาะผมก็จะมาตอบนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ